คุณพ่อคุณแม่เคยสงสัยกันไหมคะว่าในยุคที่ทุกๆอย่างเนี่ยเร็วขึ้น แต่ทำไมพัฒนาการของลูกๆกลับช้าลงมากกว่าที่เราคิด และนี่คือปัจจัยสำคัญที่คุณพ่อคุณแม่ควรรู้ จะมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ หนึ่ง เวลาเล่นกับลูกที่น้อยลง พ่อแม่ยุคใหม่ต้องทำงานหนัก ไม่มีเวลาเล่นหรือพูดคุยกับลูกๆ ทำให้พื้นฐานของพัฒนาการด้านภาษาและอารมณ์ของลูกช้ากว่าเด็กคนอื่นๆ สอง ปล่อยให้หน้าจอเข้ามาแทนที่ การปล่อยลูกไว้กับหน้าจอมากเกินไป ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ แท็บเล็ต หรือว่าทีวี จะส่งผลเสียต่อพัฒนาการของสมอง การพูด และการเข้าสังคม สาม เร่งเรียนมากเกินไป กิจกรรมที่เน้นการท่องจำมากเกินไป อาจไปขัดขวางการเรียนรู้การเล่นของลูกๆ เด็กเล็กควรได้เล่นเพื่อเรียน ได้สำรวจสิ่งต่างๆด้วยตัวเอง มากกว่าการนั่งท่องจำอย่างเดียว สี่ สิ่งแวดล้อมจำกัดการเคลื่อนไหว สภาพแวดล้อมที่ไม่เอื้อต่อการเรียนรู้ของลูกๆ เช่น การอยู่ในพื้นที่แคบ ขาดโอกาสให้ได้วิ่งเล่น ทำให้พัฒนาด้านกล้ามเนื้อมัดใหญ่ กล้ามเนื้อมัดเล็ก และสมาธิช้าลงตามได้ ห้า เลี้ยงแบบรู้ใจ คอยหยิบยื่นความช่วยเหลือให้ลูกตลอดเวลา แน่นอนว่าพ่อแม่ทุกคนย่อมอยากทำสิ่งดีๆให้กับลูก จึงอาจทำแทนลูกหมดทุกอย่าง ทำให้ลูกไม่ได้ลงมือ หรือแก้ปัญหาด้วยตัวเองแล้วเราจะมีวิธีแก้ไขได้ยังไง หนึ่งเลยนะคะ หมั่นสังเกตพัฒนาการของลูกค่ะ ว่าเหมาะสมตามวัยหรือไม่ เช่น เมื่อถึงวัยแล้ว กลับยังไม่พูด ไม่สบตา เดินช้า ล้มง่าย จับของไม่ถนัด หรือว่ายังใช้มือได้ไม่คล่อง หรือว่าอาจจะยังไม่เข้าใจคำสั่งง่ายๆค่ะ สอง พาไปประเมินโดยผู้เชี่ยวชาญ เช่น แพทย์พัฒนาการ นักกิจกรรมบำบัด หรือว่านักแก้ไขการพูดค่ะ เพราะว่าการพาไปพบผู้เชี่ยวชาญจะทำให้รู้ว่าลูกของเรามีพัฒนาการที่ช้ากว่าวัยหรือไม่ สาม ให้เริ่มกระตุ้นตามช่วงวัย หากยังไม่ถึงขั้นที่จะต้องบำบัดแบบเฉพาะทาง ให้เริ่มกระตุ้นด้วยกิจกรรมที่ตรงจุดค่ะ เช่น ด้านการเคลื่อนไหวให้เล่นกิจกรรมปีนป่ายหรือว่ากระโดด ด้านภาษาให้ลองอ่านหนังสือนิทานหรือว่าพูดคุยด้วยบ่อยๆ ด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะ ให้ปั้นดินน้ำมันหรือว่าระบายสี หรือว่าถ้าเป็นด้านสังคมเนี่ยก็ต้องลองให้โอกาสเล่นกับเพื่อนๆดูเยอะๆค่ะ และข้อสี่ค่ะ อย่ารอเวลา บางครั้งนะคะ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยอาจจะยังไม่เห็นว่าพัฒนาการของลูกเนี่ยล่าช้า เพราะว่าคิดว่าเดี๋ยวก็ดีขึ้น จนอาจจะพลาดเวลาทองในการกระตุ้นพัฒนาการไปค่ะ สิ่งที่สำคัญนะคะ คืออย่ารอให้ลูกดีขึ้นเองค่ะ เพราะว่าพัฒนาการที่ช้าเป็นสัญญาณของปัญหาที่ควรได้รับความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน และถ้าลูกของเราเนี่ยได้รับการแก้ไขไวขึ้นมากแค่ไหน การมีพัฒนาการที่ดีขึ้นก็จะไวมากขึ้นตามเท่านั้นค่ะ